โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับเกม Dying Light ภาคที่1 part ที่3นะครับผมโอเคก็ผมหายไปหลายวันเลยแหละไม่ได้ลงอะไรอัปเดตเกี่ยวช่องเลยนะก็ขออภัยด้วยนะครับผมในความ ขี้เกียจเล็กๆไม่น้อยหรอกมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะผม โอเคผมก็ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับผม ที่ไม่ได้ลงคลิปอย่างต่อเนื่อง นะครับ โอเค แล้วผมจะพยายามลงเรื่อยๆนะผมแล้วก็นั่นแหละ ทำตาม ที่ ตัวเองทำไว้ นะผมทำแค่ Dying Light ให้จบ นะครับ ไป เนื้อเรื่องล่าสุดนี่ เหมือนจะเราไปเปิด safe house อยู่เมื่อกี้นะผมโอเคแล้วก็อันนี้เราต้องไป คุยกับ คนชื่อหนามนะผมหนามเลย <laughs> เอาเฮ้ย โอ้โหจำวิธีเล่นไม่ค่อยได้นะผมไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ หายไปหลายวันเลย ล่าสุดที่เล่นไว้น่าจะ2 อาทิตย์ที่แล้วนะผม แล้วกดอะไรย่อมันสไลด์ไม่ได้ลืม ไปใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะผม โอ้เหนื่อย เคลนเหนื่อย โอ้เฮ้ย โอ้ทุกคน ผมไม่ได้เปิดโปรเลยนะมันน่าจะเป็นอีเวนต์อะหมัดต่อยแรงกับ <laughs> ถีบรุนแรงนะผมเราเป็นโคตรเหนือมนุษย์นะ โอ้โหแบบนี้ในเนื้อเรื่องมันก็จะเป็นอีเวนต์นะ โอเคมะ
Crane, first of all, you did great out there.
อ่าฮะ
From now on, if you need something, come see me. And to start with, here's a UV flashlight and a remote control. You run up on a bouncer, give him a face full of UV, or lead him into a trap, which you can trigger with that remote.
แสง UV นะ ผม เหมือนจะให้แสง ห ลอดไฟมา หลอด ไฟ
You got it?
Got it.
Perfect. Now for the bad news. Despite your efforts, Brecken's mission failed.
อือฮึ
Oh, shit, is he okay?
He's alive, but you need to get back to the tower. Jay called all the scouts in, and that means you.
โอเค ข่าวร้ายอะไรสักอย่างเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะผมแต่พูดถึงไฟ UAV UV UAV เฉยเลย ไหน โอเคก็ของใช้ทั่วไปนะผมรับให้หมด ไม่มีช่องว่าง ไหนโอ้โหทำไมช่องมันน้อยแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องทิ้งของที่มันใกล้พังแล้วนะผม โดยเฉพาะอันนี้ อ่ะ แล้วก็ไป เจท่ออ่ะ ประเจท่อ นั่นแหละครับตามที่มันบอก โอเค ปุ๊บปั๊บรับโชค โอเคไปตรงนู้นนะ ปุ๊บ แป๊บนึงนะทุกคนผมสงสัยมากลองที หน้าไง หน้าไง ตีนผมอะ ทีมรุนแรงยิ่งกว่าหมัดไซตามะบอกเลย ปีนไม่ได้แค่นี้ก็ปีนขึ้นไม่ได้โอ้โหต่อยเตะแรงแต่ปีนขึ้นแค่นี้ไม่ได้ ไป มาตรงที่ quest ให้มานะผม ตรงนี้ก็น่าจะคุยกับ หน่วยของเรานะผมที่ส่งเรามา
Crane here.
นี่เคนนะ
I'm about to have a meeting with the tower's leader.
Acknowledged. Confirm his identity and contact us immediately.
ตอนนี้ก็เหมือนให้เราสืบนะผม เกี่ยวกับตึกอันนี้ เหมือนเราเป็นสายลับแหละเข้ามาเนาะ ไป ขึ้นไปหา ราฮิมหรือเปล่าหรือไปหาเจด จำไม่ได้ไม่ใช่จำไม่ได้นี่มันก็ลืมแล้วแหละ
Brecken's mission failed. Jade called a meeting in the tower.
โอเค ไหน มา
Crane.
นี่
Listen, Brecken and a team of runners went after an airdrop last night.
เจนะผม
He lost the rest of his team to biters, and then Rais's men ambushed him, beat him to a pulp, and stole the drop. Now Brecken wants to go after the next drop himself, but we can't let him, and you've got to back me up, okay?
แบล็ค เคน
For God's sake! You can't even walk straight. We need you alive, you idiot.
Okay, we're going in. Act confident. Brecken?
โอเค
Lena?
คนนี้น่าจะเป็น แบล็คเคนนะผม
Maybe you can get through to him.
คนเสื้อเหลือง ลีน่าก็คุณหมอนะผม
Who's your friend?
Kyle Crane.
Look, Brecken, the last thing we need is for you to go back out there. We can figure out another way without jeopardizing you. Right, Crane?
I'll go. I'll do it.
Right, yes. Crane will go. He'll be happy to.
เคนอยากทำโอ้โห ใจเย็นครับแบล็คเคนแบล็คเคน
Jesus. No offense, friend, but you're as green as grass. You can't just...
เรื่องใหม่มาก
Crane will manage.
มันตัดสินใจคนแบบนี้อีกแล้ว
And Lena's right, you need to be here taking care of the towers, convincing them the world's not over yet.
Oh, hell. Maybe one more try before we go to Rais. Yeah. Okay, fine.
จับมือเขา โชคดีนะเครน ให้เราโชคดี
Jade,
มีแต่โชค ร้ายหรือเปล่า
got a moment?
Sure. Head for the cauldron. I'll be in touch shortly.
โอเคเหมือนจะเรามุ่งหน้าไปก่อนนะครับผม <coughs> หมอดูดบุหรี่
There's something else we need to discuss. Brecken was hurt pretty bad out there. Worse than he wants people to know. He took a blow to the head. Now he's starting to have seizures, and I don't have any Loratrax.
Yeah, I doubt anyone does. Anti-seizure drugs were being passed out like candy when the infection first started. And the stores ran out weeks ago.
Yes, that's right. How do you know that?
Look, what do you need me to do, Lena?
There's a man in town named Ghazi. He's not altogether there, if you know what I mean.
อือฮึ
His mother had epilepsy, so he used to pick up medicine for her each month. She died 2 years ago, but Ghazi kept going to the store to pick up her prescription. He likes his routine, and Ghazi can be very insistent. So they kept giving it to him.
You think he's been stockpiling it all this time?
If he hasn't, I don't know where else we're going to get it from. Ghazi lives under the overpass. And don't mention his mother's death. He won't understand.
กาซี่ใครเอ่ยวันแม่ น่าจะเป็น side quest นะครับผมเป็น quest รองนะครับ เดี๋ยวขอลงไปก่อน
With most of the runners out of action, Brecken wants the scouts to take their place. That means me.
โอเค ติดต่อ GRE ก็น่าจะคุยกับทางอากาศอีกแล้วนะครับผม อือฮึไหนขึ้นไปด้านบนอีกแล้วนะครับ ปั๊บ ปุ๊บ ปั๊บ มา GRE โอ้ ภาพนี้สวยนะผม
Crane here.
Report.
รายงาน
Tower boss is named Brecken, and he's definitely not your man.
อันนี้ก็รับ จะฟังรายงาน
The other likely suspect is this warlord, basically. Local guy. Calls himself Rais.
นะฮะ
He's hoarding antizin and then gouging the hell out of anybody who wants to buy some.
แบล็คเคนคงไม่ใช่เป้า หมายของ เขาเรียก ว่าอะไรวะ GRE นะ
I'm on a mission to get antizin from the airdrop.
ผม
If I don't succeed, they'll have to come up with something else.
Acknowledged. Good job, Crane. You're doing well. Stay on task, and we'll be in touch. Be sure to call us immediately if and when you get that antizin.
โอเค ไปนู่นนะครับผม โอเคไปอย่างต่อเนื่อง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เหนื่อยง่ายนะเราเนี่ย เฮ้ยทุกคนผมมีอะไรอยากลองเนี่ย โอ้โหของเต็มเลยแป๊บนึงนะขอ โยนของทิ้งก่อน มันไม่ต้องโยนหมดก็ได้ไอ้ช่างมันเถอะมา ขอสักหมัดเถอะ เปี่ยงอุ้ยโอ้โหต่อยหัวแตกเลย อาวุธจำเป็นไหมเนี่ย อาวุธยังต้องจำเป็นอยู่ไหมก็เข้ามาดีก็เข้ามาดีก็เข้ามาดีเข้ามาดี โอ้โหดูหมัดดิครับดูหมัดดิฮะหืออีเวนต์บวกกับเนื้อเรื่องอันเข้มข้น นะครับผมก็รวมเป็น easy เดินทางผ่านท่ออีกแล้วปีนขึ้นไปได้อะแค่เนี้ยมาเนี่ยแต่อาวุธธรรมดาทุบอือหือถีบไปดิ อาวุธไม่ต้องใช้แล้วถีบอย่างเดียวเนี่ย ใครขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีซอมบี้ผมก็ไม่ไปนะครับผมพวกอาจจะเป็นพวกที่ขายซื้อตรงนะผม <laughs> ไอ้ที่ผมหมายถึงคือซื้อของนะผม โอเคเหมือนจะให้มาตรง safe house สีแดงเหรอ
3/4 of all airdrops fall in the cauldron. So if you start from there, you'll have the best chance of getting to that drop before Rais's men do.
อ่าฮะ ความคนของไรนี่น่าจะเป็นคำว่าไรนี่น่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งของ
Jade, I'm getting close to the drop zone.
ทีมที่ เราอยู่นะผมที่เรียกทีมถูกนะ
Find some shelter.
<laughs> ของพวกเราที่ช่วยไว้นะผม
Most of the drops seem to fall exactly in that area.
โอเค ทีม <laughs> ผมชอบจังไว้เนี่ยโคตรเหนือมนุษย์เลยอะ ถีบไปอีกทีนึง มาใส่ฟิวนะ เขาอยู่ข้างบนเหรอ โอ้โหดเกิน ไหน โอเคนอนได้ มองหาเสบียงชูชีพในพื้นที่นะครับผม น่าจะหา AirDrop นะครับลองหาดู นั่นไง ใช่ควร น่าจะอันนั้นแหละ แล้วเราจะลงยังไงเอ่ย ปุ๊บ
There's a crate. It looks intact. I'll check out what's inside.
สภาพดูดี ไหนมันปีนไม่ได้จริงเหรอไอเนี่ยไอเนี่ย โอ้โหแค่นี้ก็ปีนไม่ได้ ปุ๊บเอา ปีนนั่นแหละ เอาหวัดดีคุณนางนี่เด้ ปึ๊บ ปีนต่อ ขึ้นไม่ได้วะ ทำไงดีครับทุกคน ไม่มีทางไปแล้ว เปี่ยงนี่ไง นี่ไงนี่ไงอีเวนต์นี้บอกเลยว่า too easy ก็มาเยอะๆเลยครับผมก็ถีบเดียวถีบโอ้โหกระเด็นกระดอน กระเด็นกระดอน โอ้โหโคตรรุนแรงเลยคลิปนี้นะครับผม เลือดกระสาดเลือดกระเซ็นเลือดกระเด็นเข้าตานะครับผม เอาเฮ้ยเฮ้ยเอา โอเค มา เหมือนจะพลังเยอะเกินนะผมเมื่อกี้
Damn it. Nothing here.
สภาพดีแต่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะ โอ้โห airdrop มาแล้วนะครับผมไม่ใช่ดิเป็นคนโดดร่ม คนละอย่างแล้วโอ้โห
Did you see that?
Yeah.
supply airdrop มาแล้ว นะครับผม
It landed elsewhere, unfortunately, but you're not that far away. Get to those crates before anyone else does.
มันจะไปไกลอะไรครับคุณเจดก็แค่ตรงนั้นเองอยู่บนสะพานเนี่ย แต่ปัญหาคือจะขึ้นยังไงนะครับ ปุ๊บ ปั๊บรับโชคขอฟาร์มแป๊บ โอเค ไปจะ <laughs> คุณทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะ ทำไม่ได้เตะเตะ โอเคผมเริ่มมันแล้วนะผมกับการถีบ Zombie เนี่ย ปุ๊บปั๊บ โอเค ปีนขึ้นนี้อ่าฮะ มันเป็นหลักสูตรของเกมอยู่แล้วตรงนี้ มันเยอะแยะเลยใครว่ากลัวล่ะใครว่ากลัวล่ะใครว่ากลัวใครว่ากลัวโอ้โหดูดิได้ EXP ด้วย EXP รัวๆเลยทุกคน เอาไม่ใช่บนสะพานนี่หว่าผมขึ้นมาทำไมเนี่ยเอ้ยช่วยด้วย โอกาสทองแล้วกันถีบถีบ ไม่เกี่ยวเนื้อเรื่องแล้วผมก็ถีบแล้วเอาไอชิเมนนะผม ปลดล็อกปลดล็อกเหรอก็มาดิก็มาดิก็มาดิ <laughs> อะไรวะเนี่ย ผมนี่มันเหนือมนุษย์ พละกำลังอะ ทิปจอย โอเค ถีบได้แรงขนาดนี้แต่วิ่งยัง เหนื่อยนี่มันคือ
Jay Rice's men got here first.
อะไรวะเนี่ย
Fuck!
คนของไร้มาถึงก่อน
Don't try to fight them. Just find the second one.
อย่า พยายามสู้พวกมัน
Look for the smoke from the flare. The crate should be close by.
อ่ะฮะ หลีกเลี่ยงการปะทะนะครับผมแล้วใครสนล่ะครับคนอย่างผมนี่ต้องใส่อย่างเละ <laughs> ต้องใส่อย่างเดียวอยู่แล้วนะครับผม มา ท่ออีกแล้ว โอ้โห ขาโตกไปไกลเลยมา ให้ทุกคนผมมีอะไรคิด อ๋อสนุกสนุกละ ดูพวกมันดิ เห็นแล้วยัง โอ้ยเฮ้ยใจเย็น โอ้โหนี่มันก็ safe house ผมนะเนี่ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ขอลาสักครู่นะโอ้โหโอ้โหโอ้โหปาโดนซะด้วยได้ดิเอ้ยผมถืออะไรเดี๋ยว นี่ผมมาดิผมต่อยหมัดเลยมาต่อยหมัดเลย ปุ๊บมานี่เดต่อยไปหนึ่งหมัด ก็มาดิครับโอ้โหหลบได้ผมก็หลบได้อุ้ยปุ๊บปุ๊บอุ้ย ไม้ไทสันก็บอกเลย ถ้าผมแอบอ้างแล้วขออภัยด้วยนะผม <laughs> ผมก็พูดติดปากไปอย่างนั้นแหละ นะครับ ถีบโอ้เอาถีบฮะโอ้โหไอ้นี่ถึกว่ะไอ้นี่ถึกไม่กระเด็นเหมือนกับเขา ฮะ นี่ ไม่สนอะไรเลยไม่สนโอ้โห โอเค ถ้าผมบอกว่าผมเป็น ทายาทของไซตามะนี่ทุกคนก็คงต้องเชื่อแล้วแหละดูดิต่อยหัวแตกเลย เพียงแค่ไม่หมัดเดียวนะผม ขอให้แน่นอนที่หัวก็พอแน่นอนนิ่งแน่ มา กล่องมันจะเหลืออะไรเนี่ย อู้ลูกระเบิดนะผม กระสุนด้วยมีกระสุนแต่ไม่มีปืนเนี่ยนะ โอเค ให้เรามุ่งหน้าไปอันที่สองนะผม ก็ให้มาดิครับแล้วผมเข้ามาทำไมในนี้เนี่ย ใกล้จะมืดแล้วซะด้วย มืดมืดเหรออุ้ยอุ้ย อุ้ยก็อือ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  เออหือเอ้า นี่ไง เสียงอะไรอะทุกคน โอ้ ผมคิดอะไรแปลกๆและคิดอะไรที่มันพี่เลนออกนะผม โยนออกไปให้หมดโยนออกไปให้หมดมา คิดอะไรของผมอยู่วะ ขอฮิวแป๊บ healing ขอ up skill แป๊บ <laughs> มา จะสู้ต้องให้สุดหรอวะ โอเคโอ้อันนี้ไม่ได้ up เลยเหรอ อ่าฮะ อันนี้ปาได้ โอเค นี่ up อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับผม เลือดเยอะขึ้นเลือดเยอะขึ้นก็มาดิโอ้โห พลาดท่าเขาพลาดท่าว่ะพลาดท่า ถีไปหนึ่งจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเล่นลุม ไอ้พวกนี้ควรโดนก่อนเลยโดนก่อนเขาเลยหนีไปไกลเลย นี่ไง อุ้ยอะไรผมวะขอที่หน้าขอ เต็มที่หน้าที่หัวน่ะที่หัวที่หน้าน่ะ โอ้โห โอ้มันจริงนะทุกคน ถ้าไปบอกเกมซอมบี้นี่คิดว่าเกมมวยไทย boxing นะผม <laughs> โอเคมา ตรงนี้ช่วยอะไรอ่ะ ซื้อของเนี่ยนะ ไม่ซื้อหรอกจนไม่มีตัง
Crane, it's too close to sunset.
เคน
You need to turn back now.
พระอาทิตย์ใกล้ตก ฮะ
Jade, I'm almost there. I can do this.
ใกล้มืดแล้วนะผม แล้วเราก็ใกล้ถึงแล้วความมุ่งหน้าเอา กระเด็นทำไปแล้วนี่ไง มานาผมอะมีเยอะ มุ่งมานะมุ่งมานะ เฮ้ยจะมาสูงสูง โอ้โห ไป หมัดผมอะ แรงสุดแล้วบอกเลย part 3เนี่ย เวอร์จริงๆ <laughs> โอเคแล้วก็ น่าจะอันนี้แหละแล้วใครมาค้นอีกแล้วเนี่ย มา เข้ากองไฟไป ไอ้นี่ก็ไม่รู้อะไรไอ้นี่ก็อีกหมัด เรียบร้อย มาคาซีนะผม ต้องมีแล้วแหละนี่ไงGRE
Crane here. I'm about to recover an antizin drop.
แอดิซินนะ ผม
Good, Crane. This offers us a new strategy. Time to turn your attention to Rais. Listen closely. It's very possible that Rais is our man. So if you find an airdrop containing antizin, destroy it.
What?
ให้เราทำลาย
What? Why?
It will force interaction with Rais. You can go under Brecken's auspices as an ambassador, if you will.
But there are civilians depending on this stuff.
Our plan is focused on the greater good. Remember that.
เราจำเป็นที่จะต้องทำลายนะผมให้ ไลท์กับแบล็คเคน ยังไงเขาให้ แต่อธิบายง่ายคือ ทำลายของนี้เพื่อให้ ยุ ต่อยเตะกันนะครับผมง่ายๆเลยอะ ให้มาเจอกันแล้วผม โอ้ ยารักษา ไม่ใช่ ให้รักษาอย่าง
Jade, I'm at the airdrop. There's no antizin here.
None?
โอ้โหเขาอีกแล้ว
Fuck.
บ้าที่สุด
All right. Get back here and be careful.
ยาโดนเผานะผม
Are awake. Don't let them see.
เป็นยาที่ช่วย
Oh, shit.
สามารถช่วยได้นะผม
They must have heard me.
ช่วยรักษาให้ เยียวยาไม่ได้รักษาให้หายขาดแล้วมันมาตอนไหนแล้วนั่นคือประเด็น แล้วผมคิดอะไรออกด้วยแต่ผมไม่ทำดีกว่า ผมรู้ว่าหมัดผมมันแรงแต่ว่าใจผมมันไม่มีแรงที่จะใส่กับมันนะครับผมวิ่งต่อเลยโอ้โห เอาไม่เห็นนะครับเมื่อกี้ไม่เห็นไม่เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วอย่าเหนื่อยนะเคนนะเคนอย่าเหนื่อย อู้ดูในแบบนี้ทุกคนมันเยอะเกิน อือหือทำไมไปไกลแบบนั้นแล้วตัวเรามันวิ่งช้าจัง วิ่ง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 มาแล้วโอ้โห เกะกะ ไป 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 โอ้ยโอ้โหผมยังจะไปต่อยเขาอีกต้องรีบวิ่งอย่างเดียวละ เหนื่อยนะเนี่ย โอ้โหมาแล้วโอ้โหโดนตลบหลังตลบหลังทุกคนโอ้โหเอาประทัดไปกิน เฮ้ยเอาเฮ้ยทางเข้าอยู่นู้นโอ้มาเต็มเลยดูดิ โอ้โหมาแล้วมาแล้วเอาวิ่งวิ่งมาก็วิ่งมา <laughs> อะไรวะเนี่ยมันควรวิ่งเข้าไปเนี่ย นี่ไงคนมันมาดิทำไมมันมาวะ ใจมันอยากนี่ <laughs> ก็ดูดิผมเล่นอะไรพี่เลนด้วยนะทุกคน ขอเก็บโอ้ยไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไป กลับเข้าไปดีกว่า อ่าฮะ การที่สู้ตอนคืนนี่จะเป็นการคูณ EXP นะผมอย่างที่ ปริยายไว้คือมันโหดแล้วก็บวกกับการที่เราจะได้ค่าประสบการณ์ที่สูงขึ้นนะครับผม อันนี้เราก็ต้องขึ้นไปหาใครเลย น่าจะไปหาเจดนะ หรือหาแบล็คเคนวะ
I made it in one piece. Now I know how Brecken must have.
ว้าว รายงานตัวกับแบล็คเคนนะครับผม เอียดมา
Come on. I mean, we need Antizin. I know, but buying from Rais? You can't be serious.
For God's sakes, I'll go.
โอเค
I'm not scared.
Absolutely not. We've discussed that already.
And we didn't
เราน่ะไม่โอเค
We just decided
I'll go.
เชิญไปเองเอาอีกแล้ว ไม่ใช่หรอกมันก็เป็นเป้าหมายของเรานะผม
Well,
ที่เราต้องการ
this Rais guy has never seen my face before.
ไปหาไลท์
Clean slate.
ไปหาไลท์นะผม อีกกลุ่ม ของ ไอ้พวกเมื่อกี้ที่ผมต่อยไป
Finding me the room, please.
โอเค เหมือนเราจะก่อเรื่องไม่เยอะนั่นเนี่ย
You sure you're up for this?
Has to be done, doesn't it?
มั่นใจอยู่แล้วนะ ครับ
I'm not going to argue.
ไม่เถียง ต้องไปหาอะไรนะ ผม
Place is over here. Just find out what this will cost us and come back in one piece.
จับมืออีกรอบ กับแบล็คเคนนะผม เลิก <laughs> ลิ้นผมเป็นอะไรเนี่ย จะเป็นลูกแบล็กลูกแบล็กอยู่ <laughs> นั่นแหละ โอเค โอ้ได้ครับประสบการณ์ใหม่ ไหนเอ่ยทักษะ จับเบี่ยงได้นะครับผม อันนี้กระโดดถีบ สไลด์ วิ่งข้ามหัว ผมอยากกระโดดถีบอะมา แล้วก็ วิ่งข้ามหัวจำเป็นไหมเนี่ยจะสไลด์ผม ไม่รู้ว่ะ เอาสไลด์แล้วกัน ลืมอีกอัน ต่อรองแลกเปลี่ยน เอ้ยผมน่าจะอัพไอ้คราฟอะไรดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ Dying Light ต่อไปแล้วก็ผม จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับผม คือ ตอนนี้ ผมยุ่งมากเลยนะผมคืองานมันเยอะทุกคนก็รู้นะผมเกี่ยวกับโควิด นะครับโอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน part หน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never.